Online Radio Pro System 4ไล้ฟ์วิทยุออนไลน์ช่วยให้คุณทำธุรกิจ 4ไล้ฟ์ง่ายยิ่งขึ้น
4ไล้ฟ์ นะครับ ช่วงที่กำลังเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับ
สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมคำผางพวงทับทิม
อยู่ช่วงของการรณรงค์ในการที่จะฉีดวัคซีนกันทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับถ้าพูดถึงปัญหาของเรื่อง
ตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท 4ไล้ฟ์ประเทศไทยพบกันเป็นเรื่องของการทำมาหากินกับบริษัท 4ไล้ฟ์อยู่นะครับ
ไวรัสโควิด -19 และก็โรคติดต่อ
บริษัท 4ไล้ฟ์เป็นบริษัทวิจัยจากประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ถือสิทธิบัตรการผลิต 4ไล้ฟ์ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์สารกระตุ้นภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพ
เราก็ต้องพูดถึงเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันกันนะครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนก็เป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน เพื่อที่จะให้ภูมิคุ้มกันนั้นมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของไวรัสโควิด -19 ยังไงก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงนั้น
ทำให้สุขภาพของผู้คนดีขึ้นได้โดยไม่ยาก
แน่นอนไม่ว่าเชื้ออะไรก็ไม่สามารถที่จะทำให้
ภายในร่างกายของผู้บริโภคเอง
เรา
หากคุณคิดจะหาผลิตภัณฑ์ในการที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของคุณให้แข็งแรง
เจ็บป่วยได้นะครับความแข็งแรงหรือว่าความฉลาดความเก่งของระบบภูมิคุ้มกันทั้งหมดทั้งมวลครับก็ต้องพูดถึงเรื่องของข้อมูลของเชื้อโรคนะครับอย่างเช่นเราฉีดวัคซีนกันทุกวันนี้ก็
ก็อย่าลืมฝากกันไว้สำหรับผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์ ใครที่ต้องการอยากจะทราบเรื่องของผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ทรานสเฟอร์
เพื่อที่จะได้ข้อมูลของไวรัสโควิด -19 ไปไว้ในร่างกาย
แฟกเตอร์นั้น คุณก็สามารถที่จะสอบถามได้กับตัวแทนจำหน่ายนะครับ
นะครับเพื่อที่จะปกป้องร่างกายจากเชื้อตัวนี้
ผมก็ยังอยู่ในเรื่องของการทำวิทยุออนไลน์เพราะว่าวิทยุออนไลน์นี้ถือว่าเป็นสื่อ
นะครับข้อมูลของเชื้อโรคจะอยู่ในเซลล์ของระบบภูมิคุ้มกันที่ชื่อว่า
ในการที่จะช่วยให้ผ
Memory Cell
ู้ จำหน่าย
ที่จะทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลไว้เพื่อที่จะไว้ใช้ประโยชน์
สามารถที่จะสื่อสารถึง ผู้บริโภคและก็สื่อสารถึงผู้จำหน่ายด้วยกัน
ในช่วงที่ เชื้อตัวนี้เชื้อตัวที่ฉีดเข้าไปเนี่ยเข้าสู่ร่างกายนะครับแล้วก็
วันนี้ผมมีหัวข้อที่ค่อนข้างที่จะ ก็จะบอกว่าน่าตื่นเต้นเพราะว่าในช่วงวิกฤตตรงนี้นะครับ
จะทำการตอบโต้กัน นะครับนอกจากเชื้อตัวนี้แล้ว
เรามีปัญหาในเรื่องของการทำมาหากิน
Memory Cell ก็ยังมีเชื้ออีกหลายตัวแหละครับเพราะว่า
แต่คลิปนี้นะครับผมจะนำเรื่องของการทำมาหากินกับบริษัท
ในแต่ละวันที่ร่างกายของเรา
4ไล้ฟ์มาให้คุณได้รับชมกันนะครับ
ได้ไปสัมผัสหรือว่าไปติดเชื้อมา ก็เนื่องจากว่าเชื้อเหล่านั้นมันเป็นเชื้อ
นี่คือผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ทรานสเฟอร์
ที่
แฟกเตอร์ Plus นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดในบริษัท 4ไล้ฟ์ที่ขายดีที่สุดทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มภูมิคุ้มกันได้สูงสุดถึง
ภูมิปัญญาอากาศนะครับที่มากับอาหารกับน้ำที่เราดื่ม มันก็สามารถที่เข้าสู่ร่างกายของเราแล้วระบบภูมิคุ้มกันของเราก็จะจดข้อมูลเหล่านั้นไว้ เรียกว่า Memory Cell นะครับ
437% นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีนะครับ
อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจกันนะครับว่าร่างกายของเรานั้นมีระบบภูมิคุ้มกันที่คอยปกป้องร่างกายของเราแล้วก็
เมื่อมีผลิตภัณฑ์ดีๆผมก็จะแนะนำในเรื่องของการทำมาหากิน ว่าผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของ คุณได้เป็นผู้จัดจำหน่ายนะครับ
มี Memory Cell ที่ทำหน้าที่ในการจดเชื้อโรคไว้ในร่างกายเพื่อที่จะ
คุณจะมี รายได้กันยังไงนะครับการหาเงิน ถ้าเกิดว่าในแต่ละเดือนนะครับคุณมีรายได้พิเศษโดยที่ไม่เกี่ยวกับการงานอะไรของคุณนะครับเป็นรายได้พิเศษเลยที่คุณจะได้มาในแต่ละเดือนนั้นอย่างเช่น
ดึงเอามาใช้ในยามที่ร่างกายของเรา ประสบกับการติดเชื้อเพื่อที่จะสร้างแอนติบอดีในการที่จะสู้โรคต่อไป นะครับ ทุกวันนี้ครับคุณผู้ฟังระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานั้นสามารถที่จะกระตุ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นมาได้สิ่งที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือ
1,850 บาทนะครับ 7,400 บาทนะครับหรือ 29,600 บาทนะครับ ยอดเงินตรงนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงในธุรกิจ 4ไล้ฟ์นะครับ
การกระตุ้นข้อมูลให้กับภูมิคุ้มกัน ด้วยผลิตภัณฑ์ที่เป็นเสริมอาหารนะครับ
ผมก็จะมาแนะนำให้ทุกท่านได้
ผลิตภัณฑ์นี้ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ 4Life Transfer Factor Plus Transfer Factor Plus นี้เป็นผลิตผลของ Memory Cell ใน
เข้าใจกันนะครับว่าการทำ เงินทั้ง 3 ตัว นี้มันยากมันง่ายแค่ไหนเราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มกันที่
ร่างกาย ของ
Online Radio Pro System เป็นระบบวิทยุออนไลน์ที่ใช้สำหรับการทำธุรกิจ 4ไล้ฟ์ใช้ในการทำการตลาดผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์
สัตว์น้ำ นมที่เป็นเพศเมียนะครับที่ทำหน้าที่เป็นแม่เมื่อคลอดลูกก็จะให้นมแรกแก่ลูกนะครับ
ทรานสเฟอร์แฟกเตอร์นั่นแหละครับความพิเศษของ Online Radio Pro System นั่นก็คือการให้สมาชิกได้ใช้
ซึ่ง นมแรกที่ให้กับลูกนั้น นั่นก็คือมี Transfer Factor นะครับประโยชน์ของ Transfer Factor นั่นก็คือช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันได้รับข้อมูลภูมิคุ้มกันนะครับ
เว็บไซต์สถานีวิทยุออนไลน์ฟรีพร้อมกับพอร์ตวิทยุ สมาชิก
ถ้าเกิดว่าใน
ทั้งที่จัดรายการเองเป็นและจัดรายการเองไม่เป็นก็สามารถที่จะมีวิทยุออนไลน์เพื่อส่งเสริมธุรกิจการขาย
ร่างกายมีเชื้อโรคอยู่ มันก็จะถูกกระตุ้นให้ไปทำงานทันที นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในร่างกายยังไม่มีเชื้อโรคนะครับมันก็จะ
ของตัวคุณเองได้นะครับ โดยถ้าเกิดว่าคุณคือนักจัด
เก็บไว้ในรูปแบบของ memory cell เพื่อที่จะคอยตอบโต้กับเชื้อโรค
รายการวิทยุหรือว่าคุณแค่อยากจะคิดเป็นดีเจถ้าเกิดคุณไม่เป็นเราก็จะสอนให้ถ้าเกิดคุณเป็นอยู่แล้วเราก็จะมีเครื่องมือนั่นก็คือสถานีวิทยุออนไลน์ให้คุณได้เอาไปบริหารจัดการของคุณเองเลยนะครับเพียงแค่ว่าคุณมีคอมพิวเตอร์
เช่นเดียวกับการที่เราฉีดวัคซีนเข้าไปนะครับก็เหมาะสำหรับทุกท่านนะครับที่มีภูมิคุ้มกันนะครับใครที่ไม่ค่อยที่จะไว้ใจในระบบภูมิคุ้มกันของตัวเองนะครับเป็นคนที่ ดำเนินชีวิตแบบหามรุ่งหามค่ำสะสมความเครียดพักผ่อนไม่เพียงพออะไรประมาณนี้คนประเภทนี้นะครับก็ควรที่จะหาผลิตภัณฑ์
และก็อินเทอร์เน็ตและก็ไมโครโฟน เท่านั้นเองนะครับคุณก็สามารถที่จะเป็นดีเจ on air วิทยุออนไลน์ไปทั่วโลกนะครับ
กระตุ้นภูมิคุ้มกันมาใช้กันนะครับผลิตภัณฑ์ของโฟไลท์ตรา
ผลิตภัณฑ์ของบริษัท 4ไล้ฟ์นี้มีจัดจำหน่ายอยู่ 81 ประเทศ
ดรพลัสนะครับ1 ขวด
เป็นไปได้นะครับว่าลูกค้าของคุณอาจจะอยู่อังกฤษโดยที่อาจจะเป็นคนไทยที่ไปอยู่อังกฤษ
2,575 บาททั้งบนและค่าส่ง ส่งทั่วประเทศโดยที่มีการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ หรือว่า
หรือว่าคนไทยไปอยู่ในเยอรมัน 81 ประเทศทั่วโลกถ้าบังเอิญว่าเขาได้ฟังรายการที่คุณจัดอยู่ตอนนี้
ชุดโปรโมชั่นนะครับชุดโปรโมชั่นนี้ก็ 3 ขวด 5,900 บาทนะครับสั่งซื้อได้ที่สมาชิกผู้จำหน่าย
แล้วเขาสนใจที่จะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เขาก็สามารถคลิกเลือกประเทศแล้วก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์
โฟไลท์ และก็โดยเฉพาะผู้ที่รับฟังวิทยุออนไลน์อยู่ในขณะนี้เป็นวิทยุออนไลน์ที่อยู่บนเว็บไซต์ของทีมงาน
แล้วคุณก็ได้คอมมิชชั่นนะครับดังนั้นคุณสามารถที่จะใช้วิทยุออนไลน์เป็นสื่อในการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ที่คุณเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ได้นะครับ 3 สถานีก็มีรายได้นะครับเริ่มต้นที่คุณนะครับ
โฟไลท์วิทยุออนไลน์นะครับซึ่งเว็บไซต์นี้ก็เป็นเว็บไซต์ฟรีนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะมี คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟัง โฟไลท์วิทยุออนไลน์อยู่นะครับ
คุณจะได้วิทยุออนไลน์ฟรีจากทีมงาน online radio นะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่นักจัดรายการวิทยุ
ครับ นี้เรื่องของโรคระบาด ไวรัสไวรัสโควิด -19 ก็อยู่ในช่วงของการรณรงค์ในการที่จะฉีดวัคซีนกันทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับถ้าพูดถึงปัญหาของไวรัส
คุณก็จะได้เว็บไซต์วิทยุออนไลน์ที่คอยพูดอธิบายให้กับผู้ที่เข้ามาชมเว็บไซต์นั้นได้เข้าใจผลิตภัณฑ์ของคุณแล้วก็มีการคลิกสั่งซื้อ
โควิด -19 แล้วก็โรคติดต่อ พูดถึงเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน
ออเดอร์นั้นก็จะไปขึ้นที่อีเมลของคุณ
เพราะว่าการฉีดวัคซีนก็เป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพื่อที่จะให้ภูมิคุ้มกันนั้นมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของไวรัสโควิด -19 ยังไงก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงนั้นแน่นอนครับไม่ว่าเชื้ออะไรก็ไม่สามารถ
แล้วคุณก็สามารถที่จะ สร้างรายได้จากการขายตรงนั้นได้นะครับเพียงแต่ว่า หน้าที่ของเจ้าของสถานีก็คือ ทำยังไงที่จะมีคนเข้ามาฟังเยอะๆนะครับแน่นอนนะครับก็ต้องมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์โพสต์แชร์ไป
ทำให้เราเจ็บป่วยได้นะครับความแข็งแรงหรือว่าความฉลาดความเก่งของระบบภูมิคุ้มกันทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ต้องพูดถึงเรื่องของข้อมูลของเชื้อโรคนะครับอย่างเช่นเราฉีดวัคซีนกันทุกวันนี้ก็เพื่อที่จะได้
ให้คนได้เข้ามาเปิดฟังพอมาเปิดฟังด้วยความที่เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์วิทยุออนไลน์แล้วก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเว็บไซต์นี้สามารถที่จะติด Search Engine ของ Google ได้
ข้อมูลของไวรัสโควิด -19 ไปไว้ในร่างกาย
ถ้าเกิดว่าเรื่องของสุขภาพคลิกมาก็เจอสถานีของคุณก็มาเจอเว็บไซต์ของคุณ
นะครับเพื่อที่จะปกป้องร่างกายจากเชื้อตัวนี้ นะครับข้อมูลของเชื้อโรคจะอยู่ในเซลล์ของระบบภูมิคุ้มกันที่ชื่อว่า
เรื่องของ ระบบภูมิคุ้มกัน คลิกมาก็เจอเว็บไซต์ของคุณนะ ครับต้องการอาหารเสริมสำหรับภูมิคุ้มกัน
Memory Cell ซึ่งจะทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลไว้เพื่อที่จะไว้ใช้ประโยชน์ในช่วงที่เชื้อตัวนี้
คลิกมาก็เจอเว็บไซต์ของคุณ นะครับ แต่ว่านั่นคือเทคนิคของการขายโดยทั่วไปหรือว่าขั้นตอนของการขายโดยทั่วไป
ที่ฉีดเข้าไป เข้าสู่ร่างกายนะครับ แล้วก็จะทำการตอบโต้กัน
แต่ในตอนนี้นะครับที่ผมจะพูดให้ฟัง
นะครับนอกจากเชื้อตัวนี้แล้ว Memory Cell ก็ยังมีเชื้ออีกหลายตัวแหละครับเพราะว่า
นั่นก็คือรายได้ 3 ตัวที่ผมเกริ่นให้ฟังตั้งแต่ทีแรกนะครับตั้งแต่
ในแต่ละวันที่ร่างกายของเราได้ไปสัมผัสหรือว่าไปติดเชื้อมา
1,850 บาทนะครับ
ก็เนื่องจากว่าเชื้อเหล่านี้มันเป็นเชื้อที่ปลิวตามอากาศนะครับ
7,400 บาท แล้วก็ 29,600 บาท นะครับ
ติดมากับอาหารกับน้ำที่เราดื่ม
รายได้ตรงนั้นมันมาได้ยังไงนะครับเรามาดูกันเลยนะครับ
มันก็สามารถที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราแล้วระบบภูมิคุ้มกันของเราก็จะเก็บข้อมูลเหล่านั้นไว้
เพียงแค่คุณนะครับ นำสถานีวิทยุออนไลน์เนี่ย
เรียกว่า Memory Cell นะครับ
ไปแนะนำให้กับผู้คนสัก 3 คนนะครับ
อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งนะครับที่
เอาไปเลยวิทยุออนไลน์ฟรี
ให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจกันนะครับว่าร่างกายของเเรานั้นมี
นะครับมีเว็บไซต์ให้พร้อม คุณก็แค่ไปจัดรายการเองหรือถ้าไม่จัดรายการเองก็แค่มีหน้าที่ในการเอาไปโพสต์เอาไปแชร์
ที่คอย เรา แล้วก็ มี memory cell ที่ทำหน้าที่ในการกำจัดเชื้อโรคภายในร่างกายเพื่อที่จะ
เพื่อให้ลูกค้านะครับได้ เข้ามาคลิกซื้อ หรือคุณจะมีมากกว่า 3 ก็ได้นะครับ
ไในยามที่ร่างกายของเรา
แต่อย่างน้อยขอให้มี
ประสบกับการติดเชื้อเพื่อที่จะสร้างแอนติบอดีในการที่
3 นะครับแล้วก็คะแนน ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นของตัวคุณเอง
สู้โรคต่อไป นะครับ
ของสมาชิกทั้ง 3 คนหรือลูกค้าของคุณทั้งหมดหรือจะมาจากเว็บไซต์ยังไงก็แล้วแต่นะครับ
ทุกวันนี้ครับคุณผู้ฟังระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานั้น สามารถที่จะกระตุ้นและเพิ่มขึ้นมาได้สิ่งที่อยากจะแนะนำนั่นก็คือ
รวมคะแนนทั้งหมดที่เป็นสมาชิกติดตัวของคุณนะครับพร้อมกับลูกค้าเนี่ย
กระตุ้นข้อมูลให้กับภูมิคุ้มกัน ด้วยผลิตภัณฑ์ที่เป็นเสริมอาหารนะครับผลิตภัณฑ์นี้ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ 4Life
ได้ 600 คะแนนเท่านี้นะ แล้วคุณก็จะได้
Factor Plus Transfer Factor Plus นี้เป็นผลิตผลของ
1,850 บาท ทำได้ทุกเดือนก็ได้ทุกเดือนนะครับ นั่นหมายความว่าในทุกเดือนนะครับคุณก็จะช่วยเหลือคน
Memory Cell ใน ร่างกายของ สัตว์เลี้ยงด้วยนมที่เป็นเพศเมียนะครับที่ทำหน้าที่เป็นแม่เมื่อคลอดลูกก็จะให้น้ำนมแรกของลูกนะครับ
3 คนเนี่ยให้มียอดธุรกิจและก็ตัวคุณเองด้วยนะครับ รวมกันแล้วได้ 600 คะแนนต่อเดือนนะครับคุณก็ได้แล้ว
ซึ่ง น้ำนมแรกที่ให้กับลูกนั้น
1,850 บาท 1,850 บาทมันอาจจะเป็น
มี transfer factor
ค่าเช่าบ้านหรืออาจจะเป็นค่าน้ำค่า
นะครับประโยชน์ของ transfer factor นั่นก็คือช่วยให้ระบบ
ไฟหรือว่าค่าผ่อนรถจักรยานยนต์อะไรประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับ
ข้อมูลภูมิคุ้มกันนะครับ ถ้าเกิดว่าในขณะนั้นร่างกายมีเชื้อโรคอยู่
เพราะว่ามันเป็นเงินพิเศษให้ลูกไปซื้อขนมกินที่โรงเรียนก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสนะครับของการทำแค่คุณมี
มันก็จะถูกกระตุ้นให้ไปทำงานทันที นะครับแต่ถ้าเกิดว่าในร่างกายยังไม่มีเชื้อโรคนะครับมันก็จะ
3 สถานีขึ้นไปรวมคะแนนได้ 600 คะแนนคุณได้เงินโบนัส
เก็บไว้ในรูปแบบของ memory cell เพื่อที่จะ
1,850 บาท
ตอบโต้กับเชื้อโรค
โดยที่
เช่นเดียวกับการที่เราฉีดวัคซีนเข้าไปนะครับก็เหมาะสำหรับทุกๆท่านนะครับที่มีภูมิคุ้มกันนะครับใครที่ไม่ค่อยที่จะไว้ใจในระบบภูมิคุ้มกันของตัวเองนะครับเป็นคนที่
ยังไม่ได้พูดถึงรายได้จากแผนการตลาดที่คุณจะได้รับจาก 4ไล้ฟ์เลยแค่คุณมีตรงนี้คุณก็รับไปก่อนเลยนะครับ และตัวที่2 นะครับมี 12 สถานี 12 สถานีนี่หมายความว่าคุณช่วย 3 คนเนี่ยช่วย 3 คนของคุณเนี่ยโดยให้คนที่ติดตัวของคุณเนี่ย
ดำเนินชีวิตแบบหามรุ่งหามค่ำเรื่องความเครียดพักผ่อนไม่พออะไรประมาณนี้ ก็พยายามนี้นะครับ
รับ
ควรที่จะนำผลิตภัณฑ์กระตุ้นภูมิคุ้มกันมาใช้กันนะครับผลิตภัณฑ์4Life
1,850 บาทแทนคุณทั้ง 3 คนเลยนะช่วยเขาให้เขาได้โบนัสพิเศษตรงนี้
Plus นะครับ1 ขวด
คนละ
2,575 บาทรวมค่าส่ง
1,850 บาทนะครับเหมือนอย่างที่คุณ
ทั่วประเทศแล้วก็มีการเก็บปลายทางด้วยนะครับถือว่าเป็นชุดโปรโมชั่นนะครับ
ทำมาก่อนนั่นแหละนะครับนั่นก็คือตัวเขาและก็สมาชิกติดตัวของเขา
ชุดโปรโมชั่นนี้ก็ 3 ขวด
มี รวมกันได้ 600 คะแนน
5,900 บาทนะครับ
เขาก็ได้
สั่งซื้อได้ที่สมาชิกผู้จำหน่าย
1,850 บาทนะครับ ส่วนตัวคุณนะครับก็จะเลื่อนขึ้นมารับที่
4Life แล้วก็โดยเฉพาะท่านที่รับฟังวิทยุออนไลน์อยู่ในขณะนี้
7,400 บาทนะครับ 29,000 บาทก็เหมือนกันนะครับเริ่มต้นรวมทั้งหมดในองค์กรก็จะอยู่ที่ประมาณ
วิทยุออนไลน์ที่อยู่ในเว็บไซต์ของทีมงาน 4Life วิทยุออนไลน์นะครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้ก็เป็นเว็บไซต์ฟรี
39 คนขึ้นไปนะครับ ดูแลช่วยงานคน
สำหรับท่านที่ต้องการอยากจะมีเว็บ
39 คน โดยช่วยให้คน 3 คนของคุณนี้นะครับรับคนละ
คุณผู้ฟังที่ให้เกียรติที่เคารพครับ
7,400 บาท
4Life วิทยุออนไลน์อยู่นะครับ
นะครับ ง่ายๆเลยนะครับก็คนของเขานะครับคนของเขาทั้ง
เกี่ยวกับทุกวันนี้เรื่อง โรค นั่นก็คือไวรัสโควิด -19 แล้วก็อยู่ในช่วงของการรณรงค์
9 คนนี้นะครับมีสมาชิกอีกคนละ 3 นะครับ สรุปแล้วก็คือคนติดตัวของคุณเนี่ย
ที่จะฉีดวัคซีนกันทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ
รับ
ถ้าพูดถึงปัญหาของเรื่อง
7,400 บาทแบบเดียวกับที่คุณผ่านมานะครับ
ไวรัสโควิด -19 และก็โรคติดต่อเราก็ต้องพูดถึงเรื่องระบบภูมิคุ้มกันกันนะครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนก็เป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพื่อที่จะให้ภูมิคุ้มกันนั้น
นั่นก็คือ 7,400 นะครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณก็จะได้รับเดือนละ 29,600 บาทนะครับ เห็นไหมนะครับนี่คือเงินพิเศษนะครับบอกไว้ก่อนคือเงินพิเศษ
มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของไวรัสโควิด
ทุกคนมีสิทธิ์จะได้รับเงินโบนัสเหล่านี้ทุกคนถ้าเกิดว่าทำตามขั้นตอนนี้นะครับ
-19 ยังไงก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงนั้น แน่นอนไม่ว่าเชื้ออะไรก็ ไม่สามารถที่จะ
ธุรกิจออนไลน์ทุกวันนี้คนไม่ได้ไปเคาะประตูในการที่จะ
ทำให้ เราเจ็บป่วยได้นะครับความแข็งแรงหรือว่าความฉลาดความเก่งของภูมิคุ้มกันทั้งหมดทั้งมวล
ขายสินค้ากันนะครับทุกคนก็จะต้องทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ให้คน
ก็ต้องพูดถึงเรื่องของ
ได้มีโอกาสได้เห็น
ข้อมูลของเชื้อโรคนะครับอย่างเช่นเราฉีดวัคซีนไปตอนนี้เพื่อที่จะได้
นะครับคนที่ท่องอินเทอร์เน็ตนะครับเขาก็ตามหาสิ่งที่เขาอยากได้อยู่แล้ว และถ้าเกิดว่าเขาอยากได้ภูมิคุ้มกัน
ข้อมูลของไวรัสโควิด -19 ที่ไว้ในร่างกาย
เขาอยากได้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับภูมิคุ้มกันเพื่อไปดูแลสุขภาพของเขา
นะครับเพื่อที่จะปกป้องร่างกายจากเชื้อตัวนี้ นะครับข้อมูลของเชื้อโรคจะอยู่ในเซลล์ของระบบภูมิคุ้มกันที่ชื่อว่า
เขาหา ส่วนคุณก็โพสต์ส่วนคุณก็แชร์ที่สุดมันก็ต้องมา เจอกัน
Memory Cell
พอมาเจอกันเขาก็สั่งซื้อโดยที่คุณไม่ต้องไปเคาะประตูบ้านเขาคือเขาเต็มใจที่จะมาเลือกหา
ที่ในการเก็บข้อมูลไว้ เพื่อที่จะเอามาใช้ประโยชน์ ในช่วงที่เชื้อตัวนี้เชื้อตัวที่ฉีดเข้าไป
สินค้าที่เขาอยากได้นี่เป็นเรื่องง่ายๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าเรื่องยาก
เข้าไปสู่ร่างกาย เราก็ จะทำการตอบโต้กัน
แต่มันยากตรงที่ว่าคุณจะลงมือทำหรือ
นอกจากเชื้อตัวนี้แล้ว
เปล่าแล้วการลงมือทำนั้นมีระบบมีวิธีการที่จะให้คุณทำหรือเปล่า
Memory Cell ก็มีเชื้ออีกหลายตัวแหละครับเพราะว่า ในแต่ละวันที่ร่างกายของเรา
อย่างถ้าเกิดว่าคุณมาร่วมงานกับ online radio pro system นี้นะครับ
สัมผัสหรือว่าไปติดเชื้อ มา ก็เนื่องจากว่าเชื้อเหล่านั้นมันเป็นเชื้อที่
เรามีเว็บไซต์ของบริษัท 4Life ที่เรียกว่า
ปลิวมาตามอากาศนะครับที่ไปกับ อาหารกับน้ำที่เราดื่ม
4Life My Shop เป็น
มันก็สามารถที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราแล้วระบบภูมิคุ้มกันของเราก็จะเก็บข้อมูลเหล่านั้นไว้
เว็บไซต์ที่ขายของออนไลน์ หรือว่าเป็นร้านค้าขายอาหารเสริมออนไลน์ของบริษัท 4Life ที่มอบให้กับคุณ
เรียกว่า Memory Cell
และคุณก็ยังจะได้วิทยุออนไลน์จากทีมงาน
นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะ
online radio pro system ที่จะช่วยคุณ
ฟังได้เข้าใจ นะครับว่าร่างกายของเรานั้นมีระบบภูมิคุ้มกัน
ให้มีความรู้ทางด้านการจัดรายการหรือว่าให้คุณมีความรู้
ที่คอยปกป้องร่างกายของเรา และก็
เกี่ยวกับระบบและวิธี
มี Memory Cell
การสร้างเงินจากธุรกิจ 4Life
ที่ทำหน้าที่ในการจดจำเชื้อตัว
นะครับ
ไว้
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน พบกับผมคำผางพงษ์ทิมได้ใหม่ในคลิปต่อไป
เราก็ การ
คลิปดีๆจากธุรกิจ 4Life โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับคลิปนี้ลาไปแล้ว
วันนี้
สวัสดีครับ
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำสถานีวิทยุออนไลน์ ฟังทางนี้ครับ พูดได้ขายเป็นมาทำวิทยุออนไลน์กันดีกว่า เพียงคุณมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ต คุณก็สามารถทำวิทยุออนไลน์ได้แล้ว ฟรีพอร์ตวิทยุออนไลน์ ฟรีโปรแกรมออกอากาศมาตรฐานโลก ฟรีโปรแกรมการตัดต่อเสียง พร้อมสอนการติดตั้งหรือติดตั้งให้ฟรี สอนทำรายการวิทยุทำสปอตวิทยุฟรีบล็อกเกอร์ เว็บไซต์สร้างสถานีวิทยุออนไลน์ สร้างงานจากที่บ้านจัดรายการที่บ้านคุณ มีรายได้จากการจำหน่ายสินค้า4ไล้ฟ์ 25% สร้างเครือข่ายการจำหน่ายได้อีก 64% เรายินดีสร้างฝันของคุณให้เป็นจริง สนใจอยากได้สถานีวิทยุออนไลน์ ลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้นะครับ สมัครเป็นสมาชิก4ไล้ฟ์สุขภาพดีมีรายได้